อย่างเสียวครับ โอ้ โหครับคุณผู้ชม ดันขึ้นครับดันขึ้น ว่าคิชิกุหนักแล้วหนักกว่าอีกครับคุณผู้ชม เนี่ยครับดูครับ ขึ้นเขาเลียซานนะครับเขาค้อนะครับ ดูครับ โอ้โห อย่างชันครับคุณผู้ชม ชันมากจริงๆเลยครับ โอ้โหครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูรถกันนะครับ ว่าเป็นรถแบบไหนนะครับ ครับนิดเดียวนะครับ แต่ว่าโอ้โหทางขึ้นครับ โอ้โห
ป้ากลัวอีกอะ
โคตรน่ากลัวครับ
ไม่เป็นไรกินนี่กิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาดูครับทางขึ้นเขาเรือซานนะครับ
จับเราไว้ก่อนจับเราไว้ก่อน
ทางขึ้นเขาเรือซานนะครับ เขาค้อนะครับ
เตรียมตัวระวังระวังแล้ว
กับไล่ขึ้นครับคุณผู้ชม ทางขึ้นเขาเรือซานนะครับ เขาเรือซานเขาค้อนะครับ
ครับผมดูแล้ว โอ้นั่นทีมขึ้นไปโน่นเนี่ยดูทางดิ
ครับนู่นครับทางที่เราจะไปคือข้างบนนะครับ
จับเขาไว้จับเขาไว้นะ จับนะ
ดูครับ ต้องเกาะเราดีๆนะครับโอ้โห ต้องเกาะเราดีนะครับนะครับ เอาดูครับคุณผู้ชมอย่างเชียวครับ โอ้โหครับคุณผู้ชม ดันขึ้นครับดันขึ้น ว่าคิชิกุหนักแล้วหนักกว่าอีกครับคุณผู้ชม เนี่ยครับดูครับ ขึ้นเขาเรือซานนะครับ เขาค้อนะครับ ดูครับ โอ้โห อย่างชันครับคุณผู้ชม ชันมากจริงๆเลยครับ โอ้โหครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูรถกันนะครับ ว่าเป็นรถแบบไหนนะครับ นะครับ นิดเดียวนะครับ แต่ว่าโอ้โหทางขึ้นครับ โอ้โหเกาะรั้วครับ แต่ละคนครับ
โอ้โหคนดีเลยถ่ายรูปกันเนาะ
ดูครับแต่ละคน
ดูจนถึงพระอาทิตย์ตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวผมวิ่งลงไปเอาไก่ก่อน
จนสุด เสียดายอ่ะ
ดูครับ
ลืมใช่ไหมลืมใช่ไหม
พูดอีกพูดแล้วพูดอีก
อยู่นี่มีนั่น ขนมจีบ
ขนมจีบ
นี่
ข้าวเหนียว
ไม่ได้กินมากเดี๋ยวท้องอืด
โอ้โหครับคุณผู้ชม อายุบรรยากาศข้างบนครับ บนเขาเลียซาน เดี๋ยวเราลงไปดูรถกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นไหนครับที่ดันขึ้นเขาเลียซานนะครับ
ก็มีของกินเห็นไหม อ้าวจะจุกลงบันได
เร็วๆเข้า
จะกระโดด
ไหนแล้ว
ดูครับ
โอ้โห ไม่ได้เขาบอกห้ามอยู่ใกล้
รถเป็นรถไททันนะครับ ครับดูใส่ล้อแม็กนะครับเป็น4x4เป็นรถสองเพลานะครับ ครับมีเครื่องบินเครื่องอะไรเรียบร้อยครับ นี่ครับรถเป็นรถ4x4เลยนะครับ 3,000นะครับพี่คันนี้ อย่างแรงเลยครับ 2.4 ครับจากสองเพลาเลย
181แรงม้านะตัวนี้
181แรงม้าครับ โอ้อย่างแรงครับ
ผม diff lock มี diff lock
มี diff lock มีทุกอย่างครับครบเซตนะครับ
ครับผม
สุดยอดครับขึ้นเขาเสียวเลยครับขาสั่นเลย
ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชม ดูครับเป็นมิตซูบิชินะครับไททันนะครับ 2.4 ครับ มีครบเซตทุกอย่างครับ เอาขึ้นมาเที่ยวก็ดูบรรยากาศนะครับ ข้างบนครับ สวยๆครับ นี่ครับวิวบรรยากาศนะครับเขาค้อ ข้างหน้าเราก็จะเป็นอุทยานนะครับ ทุ่งแสลงหลวงนะครับ ดูครับบรรยากาศ พาก็เดินไปดูนะครับ ตรงโน้นดีกว่าครับ โอ้ยตัวนี้มาได้ไง
เรียกตรงนี้เร็วๆมาสามสาว เรียงตามความสูง เอาแม่สอง
เนี่ยครับเขาเรือซานครับมีน้ำตกด้วย นี่ครับคุณผู้ชม
แต่ถ้าเกิดไอ้พวกไปเฉพาะไอ้3 5 คน6 คนก็แล้วแต่สั่ง ไม่มันอย่างว่ามันสั่งใส่เป็นจานเหมือนอาหารจีนนะเหมือนกับโต๊ะจีนอ่ะมันก็ใส่มาเป็นจานเปจานเปเลยก็คือไม่ต้องสั่งอะไรอ่ะแบบเนี้ยมันทำเป็นหม้อๆเลยไอ้บาสคือก็คือได้เร็วอ่ะนั่งปั๊บเดียวกับข้าวมาแล้ว กับข้าวมาเสร็จก็เข็นข้าวมาโอ้โหเป็น
พาลูกก้อยไปเดินตรงเลี้ยวบุรีอะ มันผ่านใช่ไหม ศาลพระกา
ปีหน้าไม่ได้ไป ไม่ได้ไป กำลังหนักเลยเนี่ยของฝั่งนี้เดี๋ยวคอยดิ
ตอนนี้เราก็เที่ยวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถ่ายรูปกินกาแฟเสร็จสรรพเรียบร้อยครับแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้จะลง เขาเหลียซานนะครับแต่เราไปดูกันนะครับว่าตอนขึ้นกับตอนลงนี่จะ เสียวเหมือนกันหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไป ขึ้นรถลงเขาเหลียซานนะครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนลงเขากับตอนขึ้นมันจะต่างกันหรือเปล่าครับ นี่ครับไททันครับรถแรงครับ ขึ้นเขากับลงเขาจะเป็นยังไงครับ
ยายมาเก้าอี้อยู่ฝั่งนี้ยาย
ไททันซิ่งครับ รอเลยดิฟมาหมดครับชุด เอ้ครับคือกำลังจะลงนะครับ เขาเลียซานครับ กำลังจะลงเขาเลียซานนะครับ นี่ครับคือทางลง นี่ครับ <laughs> บรรยากาศครับ ทางลงเขาเลียซาน ลงแล้วลงแล้ว
กรีดแล้วกรีดแล้ว ป้ากลัวอีกอ่ะ อาจารย์อย่าร้องนะ เจ็บ
ไว้
เอ๊ะ
ดูครับ
มันตรงนี้แหละ ต้องคืนมาทันแล้วขอร้อง
ตอนลงโคตรน่ากลัวครับ โอ้โห
เราขับนิ่มนะเนี่ย รู้ว่าเรากลัว
ดูครับ โอ้โห
ไม่มีรถสวนไง
อย่างเสียวครับ โอ้ ชันมาก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เนี่ย อันเนี้ยเสียวสุดแล้ว แล้วขับนิ่มมากเลย
ยังไม่ถึงนะ
ถึงแล้ว
เอาเหมือนคนขับรถแกล้งยังไงไม่รู้
แกล้งแกล้ง
เหมือนคนขับรถแกล้งนะ
เอ้ยถึงแล้ว
นะครับเขาเรือซาน
เต้นตรงนี้แหละ
รอดแล้วครับเขาบอกผู้โดยสารบอกว่ารอดแล้วครับ นี่ครับไททันแรงครับ เขาเลียซานครับ อ่ะถือเอาหน่อย
หายใจไม่ทัน
โอเคครับก็ จบลงไปแล้วนะครับทริปเขาเลียซานนะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปเขาเลียซานก็วันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่มารับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ